แม่น
โอ้นกแถวนี้ก็งามแต่ลายบ่งามไหมครับพี่น้อง ลายมันแหลมๆนั่นเลยดอกเอาไปรถ
ไป
ที่เดิมครับปล่อยที่เดิมไปขอสายไฟมัดนั่นนะครับนี่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ เอาบรรยากาศดีๆครับวันนี้ตอนเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้มา ต่อนกนะครับต่อนกเขาใหญ่ แถว นครชัยศรีนะครับ มาตามเจ้าเสียงใหญ่นะครับ นี่ครับ จะเห็นไหมนอเนี่ยครับอยู่ตรงต้นมะพร้าวนะครับด้านล่างนี่แหละ วันนี้ผมมากับนกต่อ นู่นนะครับ ขึ้นไว้ตรงนู้น ได้สักพักหนึ่งแล้วครับ เจ้าลมหวนนะครับ แล้วก็มากับพี่ชายนะครับนี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีครับอาจารย์เอ็ม
ครับดีครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
วันนี้เอาเจ้าสุดซอยมา หลังจาก
<laughs> ปล่อยไปเล่น
ปล่อยไปเล่นแล้วกลับมาเนาะนี่ครับสุดซอย ใส่ก็ใส่สุดซอยนี้พอดีครับเนี่ย มันยังไม่มีนกป่ามาสู้นะครับ นี่ครับพี่น้องข้าวกำลังหวานนะครับ ยังไม่มีข้าวเปลือกให้นกกินเลย นกป่าก็เลยไม่ห้าวไม่สู้หรือยังไงไม่รู้นี่มีเสียงใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวไม้แล้วครับแต่ไม่สู้นะครับแต่ไม่ออกมาสู้เลย เดี๋ยวลองสักพักหนึ่งครับ ลองดูสักพักหนึ่ง ไม่มาก็คงต้องย้ายหมายใหม่นะครับ ในเสียงนกป่าไหนเยอะคราวนี้ ทางนี้ก็มีตัวหนึ่งนะครับเสียงเล็ก ตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่ เราติดตามรับชมครับพี่น้องขึ้นแล้วครับพี่น้องไม้สองนะครับไม้แรกไม่มีนกร่วมนะครับ ไม้สองเหมือนจะมีนกมาแล้วครับนั่นแหละครับ โอ้เสียงกลางขึ้นเลยตัวนี้ ขึ้นมา เอา ใต้สายไฟด้านล่างแล้วครับ มันอยู่สายรางที่ เฮ็ดพะเนียดทางตรงพร้อมนะว่าได้ปรับเป็นทางหัก เดี๋ยวรอขึ้นไปสู้ครับ เจ้าสุดซอยก็มีนะครับ เอาผู้ใดสิได้ก่อน ความเป็นแต่โดดขนาดเลยเนาะ
สุดซอยแล้วจะได้
เพราะว่าเฮ็ดปรับพะเนียดโอ้ย่างรูๆเลยว่านก
โอ้เสียงคือคอย
เสียงเบานะนกยังเด็กอยู่ เอาพะเนียดไม่ลั่นนี่แล้วครับพี่น้องจานเอ็มเหยียบแล้ว เดี๋ยวผมไปดูเจ้าลมหวนอีกทีนึงครับเอาลั่นบ่ลั่น
เป็นงัดอย่างโอ้ใครไม่
ไม่ได้ปรับชานหักนะครับโอ้ นกไม่ขึ้นข้างบน สู้กันดูเดือดแล้วครับ ผู้สู้ดีนะครับนกตัวนี้ ส่วนเจ้าสุดซอยได้แต้มแล้วครับ พี่น้องได้ยินข่าวว่าจานเอ็มได้แต้มแล้ว เอาจานเอ็มมาแล้วครับใส่เสานี้นะครับเมื่อกี้เนี่ย นี่เป็นพระเอกก่อนเลยมันนี่
มาแล้ว
นกเสียงน้อยเนาะ
เสียงโอ้ตัวนก
โอ้คือลายแหลมจรดแท้
จังมาเลยจ้ะ คือเป็นนกทรง มอมแมมขนาด
ข้ามดีอยู่ครับพี่น้องข้ามงามอยู่
ขามยังงาม
แต่งลายสนับปีกมันแหลมๆเนาะ
ลายแปลกๆไหมคือลังลายกะ
คุณ ของผมกับคู่ใส่กันทุกคนครับโอ้ผมไม่ได้ปรับเป็นพะเนียดชานหัก อ่ะรอลุ้นกันยาวๆหน่อย เสียงดีอยู่ครับนกป่าตัวนี้ เอานี่แหละครับพี่น้องได้ของดีแล้วครับพี่น้อง แตกงามดีอยู่เด้ตัวนี้เสียงกลางขึ้นนะครับพี่น้อง โอ้รอเลยตัวนี้ มีเสี้ยนสอด้วยลายสวยด้วย นกแถวคลองโยงนะครับพี่น้องคลองมหาสวัสดิ์ นี่ครับโอ้ตัวบักยางรอเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย แข้งขาก็โอเคครับตัวนี้ได้นกเลี้ยงหนึ่งตัวแล้วครับ เอาปลดในหัวหน้างามดิ
เออ งามแบบที่ใครนะ อันนั้นมันก็ยังบ่สมบูรณ์นะ
ตัวนั้นลายแหลมๆนั่นเลยดอก แต่ก็สู้ดีนะใจดี ในลมหวนคึกแล้ว ไม่ได้ปรับนะครับผมไม่ได้ปรับเป็นชันหักนะครับ ผมว่ามันโดดขึ้นแล้วมันชัวร์ดีนะครับปั๊บไม่มีหลุด สายไฟมันค่อนข้างเอียงๆนิดนึงก็เลยทำเป็นทางตรง กลัวนกมันตบพลาด
นกคือ
ไม่กลัวพะเนียดตบพลาดนกพลาด
นกคือ
งามบ่
โอ้ ตัวแต้ม
อ้าวมีบัวแต้มพร้อมเด้อครับบัดนี้ได้ของดีแล้ว ไว้แล้วบักใดมีเสียนสอมันต้องมีบัวแต้มเอา แง้มดู
ครับผม
เอาลมหวน
ครับผมพี่ปี้ขอยังเดียวเลย
มันงงมันงง มันคึกมันจะปี้อย่างเดียวนะ ตอนเนี้ย มันปี้คอนอยู่ประจำเลยตอนเนี้ย นั่นอีหลีเลยมันคึกจัด เอาละครับเก็บนกครับเดี๋ยวเบิ้งบัวแต้มสัตว์เบิ้งคนน่ะ อ๋อมีบัวแต้มอยู่ครับแต่นกมันทายขนนะครับนี่ มาแล้วครับมาแล้วคนละแต้มแล้วยกโป้งดู นี
งาม่
รอดแหวแล้วครับรอดแหวแล้วมือนี้ หมายหนึ่งครับพี่น้อง มีนก อยู่นะครับนะ น่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียตัว อีกตัวหนึ่งลงไปด้านล่างแล้วครับ ดูว่าตัวไหนจะมาร่วมนะครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนกป่า แต่ผมยังไม่ได้ยินเสียงนะครับนกป่าตัวนี้ เอาลมหวนคูแล้ว เหมือนจะสนใจอยู่นะครับพี่น้อง เอ้า ทำไมมานั่งอย่างนี้ล่ะ มาอีกหมายหนึ่งครับพี่น้อง ตรงนี้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ แต่ข้าวพวกนั้นก็ยังเขียวอยู่เลย มีตรงนี้ตรงเดียวนะครับจุดเดียวที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็ยังพอมีนก นะครับได้ยินเสียงนกขันอยู่ มาแล้วครับ ลมหวนกูใส่แล้ว นกป่าจะเข้าไปตีหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะครับนกป่าเดินไปแล้ว เดินไปแล้วเดินไปแล้ว เนี่ยครับมาอีกตัวแล้วครับพี่น้องนะ โอ้มาขู่ใส่กันตรงนี้นกต่ออยู่นู่น มาตีกันตรงนี้เฉย เอาตัวไหนชนะเข้าไปหาเจ้าลมหวน เอาครับพี่น้อง11 โมงแล้วครับ เลาะๆเละๆแถวนี้นะครับพี่น้อง แถวคลองมหาสวัสดิ์นะครับ ซอยนี้มันไม่ค่อยมีสายไฟ อย่าต้นไม้นกป่าก็ไม่เข้าตี ลมหวนได้1 แต้ม สุดซอยก็ได้1 แต้ม ไว้มันซะตัวนั้น
เนาะ
เสียงไม่ดีครับ ไม่เอากลับบ้านหรอก เอาไปกับเปลืองอาหารซื่อๆ
อะไรนะ
เป็นยังไง ไปคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่บัวแต้มผมตัวนี้
แม่น
โอ้นกแถวนี้ก็งามแต่ลายบ่งามไหมครับพี่น้อง ลายมันแหลมๆนั่นเลยดอกเอาไปรถ
ไป
ที่เดิมครับปล่อยที่เดิมไปขอสายไฟมัดนั่นนะครับนี่พี่น้อง เสียงมันไม่ดีครับ จานเดมก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับส่วนของผม เป็นตะเลี่ยงอยู่ครับ เสียงก็เครื่องๆอยู่ ลายก็งามอยู่ มาหารอเล่นด้วยครับพี่น้องเอ้ย นกก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมนักหนา ไม่สวยก็ไม่ต้องเอานะครับ ไปจานเดม
ไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ คลิปนี้ ในซ้ำนี่แหละ นกปลามันต่อยากอะเนาะมันฮ้อน นกกับเขาคู่กันครับ โอ้ตัวนี้อยู่ที่เดิมเลยเว้ย <laughs> บอกเอากูไปทำอะไรวะเนี่ยแต่ หิวก็หิว
พาไปขี่รถเลาะ
พาขี่รถใส่ถุงเล่น นี่ครับอยู่ที่เดิมเลย ไปเมื่อบ้านล้มหวน คึกจัดนะมึงเนาะ เอาพากันหนีอีก โอ้ นู่นน่ะ